ราศีไหนบ้างที่ช่วงนี้เสน่ห์แรง โดดเด่น จะมีคนแอบชอบ กลุ่มราศีที่หนึ่งเสน่ห์เริ่มมา แต่ต้องดึงพลังตัวเองออกมาอีกนิด ราศีมังกร อาจดูนิ่ง ๆ แต่ยิ่งรู้จักยิ่งหลงเสน่ห์ ราศีมีน เสน่ห์แบบนุ่มนวลอ่อนโยนมีคนชอบแต่ยังไม่เปิดตัว ราศีกรกฎ อ่อนหวานอบอุ่นเสน่ห์มาแบบเงียบๆ กลุ่มราศีที่สองเสน่ห์น่าหลงไหลแบบเงียบๆ แต่มีคนแอบชอบหลงเสน่ห์ ราศีตุลละมุนอ่อนโยนแต่มีเสน่ห์แบบธรรมชาติ ราศีกันย์ ฉลาดมีเสน่ห์จากความเป็นตัวเอง คนนอกอาจมองว่าน่าสนใจ ราศีธนู มีพลังดึงดูดจากความเป็นตัวของตัวเอง คนอยู่ใกล้ตกหลุมรักได้ง่าย ๆ และกลุ่มราศีที่โดดเด่นสุดๆ ในช่วงนี้ เสน่ห์แรงสุดๆ ดึงดูดคนรอบข้างเหมือนแม่เหล็ก ราศีเมถุน พูดอะไรคนก็อยากฟังดูสดใส มีเสน่ห์จนตกคนได้ง่าย ราศีสิงห์ ออร่าเจิดจ้ามีพลังดึงดูดสุดๆ คนเข้าหาเพียบ ราศีพิจิก เสน่ห์ลึกลับน่าค้นหา คนอยากเข้ามาทำความรู้จัก